นิสัยลึกๆทั้ง สิบสอง ราศี ลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิด สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ราศีเมถุน เป็นราศีที่มีเสน่ห์นะ แต่ทำไมความรักมักนกมาก เป็นสายขี้เหงา แต่บางครั้งก็ชอบอยู่กับตัวเองนะ ดูย้อนแย้งกับตัวเองมาก เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นมากๆ เป็นพวกเจ็บแล้วจำ แล้วฝังใจ แต่ไม่ได้เข็ดนะ แต่ก็จำไม่ลืม เป็นราศีที่คล่องแคล่วกระฉับกระเฉง มีความถนัดในการใช้สมอง เป็นคนหงุดหงิดง่าย ขี้ตกใจ ไม่ชอบอยู่นิ่ง ทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ชอบพูด ชอบคิด ชอบเขียน ราศีเมถุน สัญลักษณ์เปรียบเสมือนคนสองคน ดังนั้น คนราศีนี้ เวลามองอะไรก็จะเห็นเป็นสองทาง คิดอะไรก็จะคิดเป็นสองทาง ทำอะไรก็จะมักทำสองอย่าง จึงกลายเป็นคนสองแง่ ทำให้เป็นคนที่ลังเลไม่แน่ไม่นอน ทำอะไรมักเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมา เป็นคนพูดเก่ง มีวาทศิลป์ในการใช้คำพูด พูดจูงใจคนเก่ง ไม่ชอบทำอะไรซ้ำซากจำเจ เป็นชาวราศีที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า มีคนสองคนอยู่ในตัวคนเดียวกัน เดาอารมณ์ไม่ถูก เป็นคนที่ไหวพริบดีมาก รู้จักเอาตัวรอด แก้ปัญหาเก่ง ทำงานรวดเร็วว่องไวมาก เป็นราศีที่ต้องการเวลาพักผ่อนมาก เพื่อคลายประสาทและสมองที่ทำงานหนักเกินไป อยากได้อากาศบริสุทธิ์ หากไม่รู้จักผ่อนคลาย ชาวราศีนี้จะรู้สึกท้อแท้ เบื่อหน่าย หมดกำลังใจได้ง่ายกว่าราศีอื่นเลยทีเดียว ชาวราศีนี้เป็นชาวราศีสายเปย์ ถ้ารักใครชอบใครแล้ว ไปไหนแล้ว เห็นอะไร ก็จะคิดถึงคนรัก หรือใครก็ได้ที่เราสนิท อยากซื้อนั่น อยากซื้อโน่น ซื้อนี่ให้คนอื่นตลอด มีตังหน่อยยิ่งไม่ได้ เปย์แหลก เห็นใจดีแบบเนี้ย เวลาโกรธเอาเรื่องเลยอะ ปากโคตรร้าย เหมือนสวมวิญญาณสัตว์ป่า เวลาทำการแข่งขัน หรือมีคนรักเป็นราศีมังกร และราศีพฤษภมักแพ้ ชาวราศีนี้ ความรักไม่ได้อาภัพหรอก แค่ชอบไปรักคนมีเจ้าของแล้ว รอหน่อย อย่าหลวมตัวไปยุ่งเชียว เป็นที่ปรึกษาที่ดีมาก มักมีคนมาให้ปลอบ เป็นคนอบอุ่น แต่ก็เป็นคนที่ล้นๆเกินหน่อยๆ โลกส่วนตัวสูง เอาแต่ใจ สายมโน แถมยังชอบดองแชท สุขภาพที่ต้องระวัง กล้ามเนื้อ แขน ขา มือชา ติดอ่าง โรคในปาก โรคเหงือก โรคฟัน ปวดกล้ามเนื้อ โรคปอด อัญมณีแห่งโชคลาภ มรกต หยก แก้วเจียระไน